ครับวันนี้มีข่าวมานะฮะว่าเจ้าที่ดีไซน์พร้อมกับตำรวจทหารก็จะเข้าไปตรวจค้นที่วัดพระธรรมกายอีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ว่าจนถึงขนาดนี้ครับผู้สื่อข่าวของเราสังเกตบริเวณรอบวัดนะครับยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเกิดขึ้นนะฮะหลังจากที่มีข่าวมาเป็นกระแสลือตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับโดยล่าสุดในส่วนของคดีความที่พระธัมมชโยเคยยื่นฟ้องเจ้าที่ดีไซน์วันนี้ก็มีการส่งทนายความเข้าไปครับขอถอนฟ้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับบรรยากาศที่วัดเช้าวันนี้นะครับโดย
ครับ
รอบๆวัดเองก็ยังคงเงียบสงบฮะไม่พบเจ้าที่ทหารตำรวจหรือว่าเจ้าที่ดีไซน์แต่ประการใดหลังจากมีข่าวว่าวันนี้จะมีการเข้าค้นวัดอีกรอบหนึ่งทางเจ้าที่วัดครับยังคงเปิดประตูให้รถทุกชนิดผ่านเข้าออกตามปกติไม่มีการนำรั้วเหล็กนะครับหรือว่ารถขนาดใหญ่มาปิดกั้น ขณะที่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับก็มีข่าวว่าพระเทพญาณมหามุนีหรือว่าพระธัมมชโยได้มอบหมายให้ทนายความครับไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อถอนฟ้องคดีแพ่งที่ได้มีการยื่นฟ้องเจ้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่าดีไซน์นำโดยพันตำรวจโทประกรณ์สุชีวกุลผู้บัญชาการสำนักคดีการเงินการธนาคารกับพวกรวม3คนนะครับซึ่งคดีนี้ถ้าตามกรอบของศาลแล้วจะมีการนัดสืบพยานกันในเดือนมีนาคมนะครับ โดยมีรายงานจากดีไซน์ฮะว่าเจ้าที่ได้มีการหารือกันเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกแปลกใจกับท่าทีของพระธัมมชโยกับทางวัดนะครับที่เหมือนว่าจะพยายามเปลี่ยนท่าทีเป็นการประนีประนอมมากขึ้น แต่ว่าดีไซน์เองก็ยังยืนยันนะฮะว่าพระธัมมชโยเองยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอหรือว่ามีการต่อรองอะไรเกี่ยวกับคดีการฟอกเงิน
ครับ
และคดีรับของโจรที่ถูกออกหมายจับในปัจจุบันแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณการเข้ามอบตัวด้วยจนถึงขนาดนี้นะฮะเจ้าที่เองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่า ทางพระธัมมชโยยังอยู่ในวัดพระธรรมกายหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเห็นตัวของพระธัมมชโย
ครับถือว่าภาพรวมเองบรรยากาศก็ยังปกตินะครับยังคงเรียบร้อยนะครับแต่หากมีความเคลื่อนไหวนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณเนื้อแพรเองก็ไปปักหลักอยู่ที่วัดพระธรรมกายนะครับหากมีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานนะครับให้คุณผู้ชมได้รับทราบในช่วงต่อไปของนาว26ของเรานะครับ
ครับ